ชีพจรลงพุง X จานเด็ดคนดัง วันนี้ยังอยู่กับมาวินฟินเฟอร์โอปป้าสายกินที่จะพาไปแซ่บกันต่อ ร้านนี้บอกเลยว่าสายส้มตำพลาดไม่ได้จริงๆ มาวินบอกมาว่าทีเด็ดสุดๆ จะเป็นร้านไหนไปลุยกันเลยคร
หนังไก่อร่อยมาก
ับ
หนังไก่คือ
เธอตักอันร้อนๆสิลูก
ผสมคนละครึ่งแม่
นี่มาอีกร้านหนึ่งนะครับเจ้าของร้านยืนประกบอยู่ด้านหลังเลย
ถูกต้องครับ เจ๊ปุ่นนี่ร้านนี้เลยไก่ทอดหลังวังบุรพา
นี่ นี่คือแม่ชื่อเจ๊ปุ่นตัวจริงเลยใช่ไหมอันนี้อ๋อเมื่อกี้
ตัวจริงเสียงจริง ทำไมแม่เสียงแผ่วแม่เสียงดังอีกมันไม่ปกติอ่ะ
ตอนที่อยู่ด้านหน้าร้านนะเดินเข้ามาบินผู้ใดนี่คอยผู้ใดใจได้เลยอย่างนี้
นั่งไหมนั่งดี
เออ
เลยแม่พี่มาวินมาบ่อยไหม
ๆหลายครั้งนะ
บ่อยนะแม่จะนับทำไมอ่ะแม่จะนับทำไม
บ่อยบ่อย
กำลังนับว่ากี่ครั้งหลายครั้ง
ผมมาหาแม่ประจำ ธรรมดาเวลาพี่มาพี่นั่งนอก
อ่า
นั่งนอกแล้วครั้งแรกมาก็มายกมือไหว้จะขออนุญาตถ่ายได้ไหมแม่ก็ถือไอ้ไอ้ไอ้ตะแกรงอ่ะตะแกรงทอดไก่เดินมาเออถาดไก่เอาไหนเอาไปเลยลูกเอาไปเลยลูกอย่างเงี้ยอยู่หน้าร้านแม่น่ารักมาก
เหมือนเมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้หยิบไส้มาให้ดูด้วยนะครับว่านี่ไส้นี่แซ่บนะนี่
หยิบไส้มา นี่ถ้าแม่ทำมืออย่างนี้นี่ปอบหยิบเลยนะถือไส้มาอย่างเงี้ย
แม่อาหารอีสานร้าน
เออ
แม่บอกว่าถ้าเห็นหนังไก่อร่อยแล้วใช่ไหมพอเห็นไส้อึ้งทึ่งเสียว
แม่เป็น
นี่อยากเสียวมากเลย
เออ
เออ
เดี๋ยวจัดไปเอาไหมกิน
เดี๋ยว อาหารอีสานเป็นจังหวัดอะไร
ยะโสธร
ยะโสแม่หญิงเหรอ
ยโสธร
แม่เป็นคนยะโส
อ๋อ
อ่า
อ๋อแม่เป็นคนยโสไม่ได้หญิงนะแม่คนยโสธร
อันนี้เรื่องจริงไม่โกหกใกล้ๆมนแคนแก่นคูณ
อ่า
โอ้ เอาแล้วอาหารแม่ก็เลยแบบพวกตระกูลลาบลาบยโสอะพวกนี้ใช่ไหมอร่อยเด็ดใช่ไหมอร่อยทุกอย่างอ่ะ
นี่
ลืมลาบเป็ดลืมลาบเป็ด
อ่าอ่าโอเค
เดี๋ยวมีเบรกหนึ่งแม่ปลาลาบเป็ดมาให้
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเตรียมลาบเป็ดให้นะ
แม่จะลาบเป็ดให้หน่อยนะโอเคครับแม่ขอบคุณมากครับแม่แล้วไม่ต้องเอาเป็ดทั้งตัวมาตรงนี้นะไปเอาเป็นลาบมาเลย
ขอบคุณค่ะ ม่วนมากนะครับอ่ะ
มาเอามา
มากินกันก่อนเลยมีหลายอย่างลุยเลยครับ
มาลุยกันเลยมา หน้าตาอย่างผมขอนี่ก่อนเลยแล้วกัน
<laughs> ตำซั่วปูปลาร้า
ตำซั่วปูปลาร้า
ปกติเวลาพี่สั่งพี่สั่งเผ็ดเพิ่มขึ้นไหม
ก็เขาเห็นหน้าพี่เขาจับเห็ดมาให้เลยอ่ะ
อ๋อเขารู้อยู่แล้ว
ขอเปิดขอเปิดขอ
<laughs> นี่กินแบบถูกต้องขออนุญาตนะครับ
ต้องจวดต้องจวดโอ้โหเวลากินอย่างนี้แบบ ได้ feel มากเลยอ่ะ อืม
ขอชิมรสชาติแบบพี่มาวินหน่อยสิ
โห ไม่ติดหวานเลย
อืม อืมปลาร้าอืม
ปลาร้าคักๆเลยอ่ะอย่างดีขออนุญาตนะฮะ
อืม
เวลากินนี่แบบนี้มันแบบได้ feel ลุยดีฮะลุยดีฮะ
อืม
อืม รสจี๊ดมาก
โหนี่เผ็ดอยู่นะ
ความตำซั่วเนี่ยพอเวลาแบบน้ำปลาร้ามันคลุกในขนมจีนแล้วอ่ะมันทุกอนูมันโคตรได้ feel เลย
อืมกินเผ็ดเก่งมากบอกเลยว่าปลาร้าที่นี่นะครับไม่ใช่ปลาร้าขวดปลาร้าแบบ
ใช่
สำเร็จรูปแน่นอนกลิ่นเขามีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นสไตล์ของร้านเขาเลย
ใช่ อืมอย่างที่บอก
เป็นออกเปรี้ยวเค็มเนาะ
หนังไก่เนี่ยเวลาแบบ เอาน้ำปลาร้าราดเงี้ย
อื มตัวจริงมาก
โคตรได้ feel อืมกรอบมาก อร่อย อยากกิน
อืมอร่อยมาก
เนี่ย
เมนูไหนที่มีแบบไม่ใส่พริกไหม
เอาจริงนะตัวจริงเป็นคนกินจืด
อืมเหรอ
ตื่นเช้ามากินไข่ลวกไข่ดาวไข่ต้มกินข้าวผัดกินอะไรง่ายๆเลยตัวจริงอ่ะให้กินอย่างนี้นะพริกสองเม็ดเองไม่ไม่เผ็ด
อ๋อเหรอ
แต่เวลาแบบถ่ายเวลาแบบห้าสี่สามสองปุ๊บเหมือนแบบองค์มันลงอ่ะ
แต่พี่กินได้ไงมันมันแปลกตรงที่แบบกินดูเหมือนแบบถ้าเป็นผมกินเท่าพี่นะพริกเยอะๆแบบนั้นผมน่าจะเหงื่อแบบแตกตายไปแล้วอ่ะ
อืม เออแต่พี่พี่ชอบมากพี่ชอบมากที่แบบมันมันก็ได้ feel พี่ว่าเสน่ห์แห่งความเป็นไทยอ่ะคือรสชาติที่จัดจ้านแบบนี้
อืม
คือความเผ็ดเฉพาะตัวของเรา
มันถึงเนาะ
มันถึงเครื่องมาก
ลาบปลาหมึกนะครับ
อืมน้ำปลาหมึกก็ดี
ดูดีมากอ่ะ
มา
แล้วมีไหมว่าอาหารภาคไหนที่พี่ชอบเป็นพิเศษ
อีสานชอบมากพวกก้อยดิบซอยจุ๊ที่ก็กิน
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้เลย
ผมเจ๋งมาก
แล้วเวลากินน้ำจิ้มอ่ะถ้าเป็นพวกเนื้อต้องใส่ดีใส่ขมไปเยอะ
อืม
กินกันใช่ป่ะ
กินชอบ
สุดยอดเลยงั้นอ่ะ
เด็กๆกินไม่เป็นนะพอโตขึ้นมาปั๊บอ่ะผมนิดนึงมันแบบ
เออ มันได้ feel เนาะมันหวานคือเมื่อก่อนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องกินขมแต่ตอนนี้รู้เลยว่าเฮ้ย
มันดีอ่ะอืม
ขมแล้วดีมีอยู่จริงขมแล้วดีโอ้โหแบบได้
อืม
feel มากอันนี้สะโพกสะโพก โอ้ยมาเลยมาเลย
อืม ฮะเออ
ไส้ทอดสดสดเพียวๆ เออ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 ร่อน อืมอร่อยมาก
อืม
แล้วไส้เขาหมักมาแล้วมีความเค็มๆนิดๆอร่อยมากแล้วนุ่มเลิศ
ไก่อร่อยมาก
ใช่ไหมสะโพกไก่กัดแงบเลย
แจ่วบอกครับนี่
อร่อย
แป้งทอดเขาอ่ะมีรสชาติ
ใช่
เค็มเค็มอร่อยแบบมันกลมกล่อมเลยอ่ะ
แล้วแป้งเขาทอดไม่หนาเกิน
อืม
มัน crispy มันพริก ไส้ต้องลองเอาจริงนะไม่ใช่รายการนี้ธรรมดาไส้ไม่ขึ้นนะมาสามสี่รอบไม่เคยได้ไส้นะจริงไม่ได้กินวันนี้ งงเหมือนกันงงเหมือนกัน
อือหืออือหืออืม มีอะไรที่ไม่กินบ้างไหมครับพี่มาวิน
ที่ไม่กินเหรอเมื่อก่อนมีอย่างเดียวคือกุนเชียง
ทำไมอ่ะ
ตอนเด็กๆมีประสบการณ์ไงเรากินกุนเชียงที่แบบราคาแบบถูกๆข้างๆทางไงเพราะว่าเงินไม่มีไง
อืม
แล้วกัดมาแล้วเป็นน้ำมันหมดเลยมันแตกในปากอ่ะ
อ
เลยกลายืเป็นโกกุนเชียงไปเลยแต่ตอนนี้เนื่องจากภรรยาชอบกินมากตู่ชอบกินมาก
ม อืม
แล้วพอเรากินของดีๆเราเริ่มค่อยปรับลิ้นมาทุกวันนี้ถ้าเป็นกุนเชียงคืออร่อยกินได้แล้วตอนนี้กินกินได้ทุกอย่าง
อ่ากินได้แล้ว อืม
น่าหลงอ๋ออย่างหนึ่งที่ไม่ชอบเลยผลไม้
อืม
ละมุดตัวเราก็
แล้วเวลาพี่แห้งอ่ะ
ตัวเราก็กินแบบนั้นอยู่แล้วไงจะไปเติมเข้ามาในร่างกายทำอะไรรู้เลยว่าต้องเล่น
<laughs>
ไม่ใช่คือมันมันกลิ่นเขาแล้วกับความสากๆเขาว่าบางอย่าง
อ๋อไม่ชอบ texture เขา
ไม่ได้เกลียดแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ก็ก็ไม่กินอะไรแบบนั้นอืม
ไม่ถ้าเลือกได้ก็ไม่กินอืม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 เข้าใจเข้าใจทักอะไรพี่ พูดแล้วแม่แซบอีหลี
แม่พูดไปห้ารอบแล้วแซ่บอีหลี
แซบอีหลีแซบกระดอกกระเดี้ยแซบคัก
เดี๋ยวก่อนเอาแม่แม่มาเติมมามาเติมมาแม่มาเติม
สัตว์ป่า แม่สิเติมไม่ยังนี่
เออแต่ไม่ยังเนี่ยไส้ไส้ไส้
ว่าจะเอายาวๆมา
มายาวๆมายาวๆมา
เงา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 มาสิว่าเป็นปอบป่ะแม่
มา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 เอาปออ่ะมาคนละอันมาเออเจียสมาต้องจังสิจังสิ
อือหืออร่อยมากเลยอ่ะ
บอกว่าไม่มีการเหนียว
อันนี้เรียกว่าไส้หวานเพราะไส้มันนี้มันข้างในมันขมๆมันมันจะขมนี่มันไส้หวานเลยอร่อย
แป้งทอดแม่อร่อยมาก
แป้งอันเดียวกับหนังไก่นี่
อืม
แม่พูดคำว่าแป้งกันอยู่นี่เหมือนแม่โกรธอะไรก็ไม่รู้
แป้งแป้งแป้ง
อ๋อกดกดหนังไก่ ผมว่าแต่เบรกหน้าใช่ไหมอะยังไงต่อครับ
อ่ะเบรกหน้านะครับยังมีเมนูอื่นๆที่ร้านเจ๊ปุ่นไก่ทอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีเมนูอะไรบ้างกลับมาเจอกันขอกินไส้แป๊บนึงจ้า
ใช่ ครับ
พบกับความน่ารักสดใสของน้องๆวัย cute ทั่วประเทศ ในรายการใหม่ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก ทุกวันเสาร์ เก้าโมงเช้าทาง Amarinทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
มากินกันต่อครับผมจานเด็ดคนดัง
มากินต่อ ก่อนกิน เราเล่นสักหน่อยไหมดูรูปข้างหลังหน่อย
ร้านนี้ดีแค่ไหนคือ
ถ้าเอ็กซ์เลนมานะครับได้แค่ซื้อกลับถ่ายรูปหน้าร้านแต่พอ
ซื้อกลับนะครับ
เออแต่ว่าพอเรามา
นี่
โล่งทั้งร้านเลย
โอ
เสียดายนะถ้าเขาได้นั่งนะรับรองว่าฝรั่งเต็มร้านเลยคราวนี้
้ จริงโอ้โห
มาเรามาลุยต่อดีกว่า
เอชิเรนไม่ได้กินไม่เป็นไรพวกเราได้กินแน่นอน
พวกเรากินนี่ก็โอเคขอลุยลาบเป็ดกันเลยขอให้ใช้ช้อนแล้วกันนะครับมาลาบเป็ดของเด็ดเขา
ได้เลยครับ ได้เลยครับ ลาบเป็ดยโส ยโสเขาขึ้นชื่อ
เด็กยโสนะแม่เป็นคนยโสนะลูก
รู้
ครับ
แม่เป็นญาติกับมนแคนแก่นคูณ
เคลมเลย
ลาบเป็ดอร่อยมากเลยอ่ะมันหอม herb มากเลยนะไม่มีกลิ่นเลย
อืม อร่อยแล้วนุ่ม
ความเป็นเนื้อเป็ดอ่ะติดหนังอ่ะเป็นแบบนั้นเอานี่มาตับหวาน
อืมอืม ตับหวาน
ตัวพี่ชอบกินตับหวานสุด
เอาแล้วไปเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มไหลแล้วได้ที่แล้วอันนี้
ถ้ามีเครื่องดื่มนี่จะดีมากเลย
เอ้ยโอ้โห มาตับหวานซะหน่อย อร่อยเข้าใจง่าย
นุ่ม
กินแล้วรู้เลยว่าอร่อย
อืม
อืมด้านนี้ขออนุญาตใช้มือเลยคอหมูทอดอร่อยจริงๆ
คอหมูแท้คอหมูแท้
คอหมูแท้ ราดแจ่ว อร่อยมาก
คือมันมันจะไม่เยอะมากเนาะ
มากๆใช่
คือเป็นมันแค่กำลังดีใช่ไหมครับ
คือส่วนเนี้ยบางทีมันจะมาเยอะแต่เราต้องตัดมันทิ้ง
อืม
เอาให้มันเป็นเนื้อติดมันเดียวอร่อย
อืม
อร่อยมาก
คือที่เรียกของทอดข้างนอกมันกรอบตรงกลางฉ่ำนุ่ม
อืมอย่างดีร้านนี้ลาบไก่ทอด ร้านนี้นะฮะทอดทั้งวันทอดทั้งวันจริงๆเพราะขายดีมากอันนี้ไก่มันเป็นไก่ทอดเลยเป็นลาบ
อืม
อืมมันเป็นสะโพกไงมันนุ่มมากๆหนังก็ดีเนื้อก็ดี
ตำโคราช
เอา
ตำโคราชเนี่ยเขาจะใส่ถั่วเป็นเหมือนตำลาวผสมกับตำไทย
ปูไม่ใส่ อืม สัตว์ที่อ่ะ
อื
อีสานแท้ๆอย่างเงี้ยมันต้องแบบไม่ติดหวานเลยอ่ะ
ม อืม
อร่อยข้าวเหนียวซัดหมดเต็มแล้วอร่อยมาก
ปลาร้าดีมาก
ชอบ
ก๋วยเตี๋ยวก็กินหมดทุกอย่าง
ที่ถือว่าพี่มนต์กินกินเก่งแล้วเวลารีวิวอ่ะการกินจริงสำคัญที่สุดมันเป็นการให้เกียรติก็เลยกินเต็มที่มาก
อืม เหมือนเรากินแบบไหนก็กินแบบนั้นจริงๆเนาะ
ใช่ใช่รดน้ำหน่อย
แล้วผมว่าพริกที่เนี่ยเขาหอม
คุณชิมน้ำไปหน่อยไหม รสชาติที่ถูกต้องต้มแซ่บต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ผมบอกเลยโคตรเลิศเลิศมากน้ำโคตรดี
อืมเขาเคี่ยวอ่ะเขาเคี่ยวอ่ะ
ที่ถูกต้องเลยอ่ะ มันถึงมันถึง
เขาเคี่ยวกระดูกจนมันออกมาในน้ำซุป
ใช่แล้วแบบเปรี้ยวเค็มกำลังดีหวานไม่มีให้เห็นเด็ดมาก
ใช่เปรี้ยวนำ
โคตรเลิศเลยเลิศจริงร้านนี้เป็นร้านที่พี่ฝากท้องบ่อยมากคือเวลามาเมกาพลาซ่าอย่างน้อยเวลากลับบ้านไปได้ไก่ทอดได้หนังไก่กลับไปฝากเมีย happy แล้ว
แล้วก็ได้อาร์ตทอยไปเต็มบ้านเลย
ชีวิตดี อุ้ยอย่าพูดดังอย่าพูดดังอุ้ยอุ้ยน่ากลัวเหงื่อแตกเลยเนี่ยเวลาพี่มาแถวเนี้ยเสน่ห์ของสำเพ็งสำพี่อ่ะมันคือยามเช้า
<laughs> อืม
ประมาณ แปดเก้าโมงเป็นต้นไปอ่ะเยอะแยะมากมาย
มันเหมือนเป็นเสน่ห์นะพี่เนาะ
โซนเนี้ยคลาสสิกมันเป็นเสน่ห์ของย่าน
เสน่ห์เป็นวิถีชีวิตอะของคนที่อยู่ย่านนี้
ใช่ใช่ใช่ ขายของตรงนี้ซื้อของตรงนี้กินข้าวตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วมันกลมกลืนกันไปหมดทั้งเส้นเลยพี่ชอบมากเป็นเสน่ห์
อืม
ร้านเจ๊ปุ่นไก่ทอดส้มตำหลังห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก ร้านอาหารอีสานเล็กๆ แต่คิวแน่นเพราะไก่ทอดที่ลงทอดสดใหม่ตลอดทั้งวัน เราขอแนะนำตำซั่วปูปลาร้าสุดแซ่บจานโปรดของมาวิน หรือจะเป็นลาบปลาหมึกที่ลวกมาพอสะดุ้งคลุกเคล้ารสจานจัดจานสุดๆ อย่าลืมสั่งเหล้าของทอด ไก่ทอดคอหมูทอดมาทานกัน เพราะมาวินพาปอมาทานแล้ว บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก
สำหรับร้านเจ๊ปุ่นไก่ทอดหลังวังบุรพานะครับผมเขาอยู่หลังห้างเมกาพลาซ่าเลยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นและหยุดทุกวันจันทร์นะครับแต่อยากบอกว่าช่วงเที่ยงอาจจะคิวแน่นนิดนึง
ครับ ถูกต้องครับ
ครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ แปด ห้า เจ็ด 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 แปด ครับผมตามมากินก็ได้อร่อยนัวแน่นอน
ถูกต้องครับมาเจอเจ๊ปุ่นได้นะฮะเจ๊ปุ่นเขาจะเดินประจำการต่อไปต่อมาอย่างเงี้ย
อะไรอีกแม่
มาอีกแล้วเห็นไหม มาอีกแล้ว
ปลาดุกย่างบอกครับ
ปลาดุกย่างแม่แล้ว
ปลาดุกย่างสมุนไพร
นี่
หอมมากปลาดุกอะไรไม่รู้เหมือนไก่ทอดเลย
นี่ นี่
อ้าวงั้นเราก็กินไก่ไหมแม่ <laughs> หยอกหยอกฝากผลงานช่องทางการติดตามนิดนึงครับ
ครับสามารถดูได้ใน ไอ จี Facebook YouTube TikTok นะฮะชื่อว่าพิมพ์ว่ามาวินขึ้นเลยครับมาวินฟินเฟอร์ครับหรือมาวินทวีผลขึ้นหมดเลยครับ
ครับหลายๆคนก็ตามกินกันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ก็ดีใจมากที่พี่ให้เวลากับรายการมาเปิดจานเด็ดของพี่สองร้านด้วยกัน
ฝากด้วยนะครับ ฮะ ครับ ครับขอบคุณมากๆไม่แน่นอนผมไม่เจอน้องชายที่รักผมมีความสุขมาก
ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสมาอีกนะครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่มาวินครับ
ปอเอวหวานนะชอบมากเลยอ่ะ
พี่มาวินฟินเฟอร์ครับผม <laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมครั้งหน้าเราจะไปเปิดจานเด็ดคนดังของใครก็พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับผมทางชีพจรลงพุงวันนี้ผมกับพี่มาวินลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้ ย ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ มาคนเดียว
ภรรยาไม่มาด้วย
อ่างเลยไม่ไม่ไม่ค่อยอยากพาเมียมาชอบตัดศูนย์ทิ้ง
เพราะอะไรครับเพราะอะไร <laughs> ตัวนี้หนึ่งแสนบอกภรรยาหนึ่งหมื่นเนี่ย
<laughs> ชอบ หมื่นเดียว พอเมียมาจะขายปุ๊บอย่าเชียวนะ เข้าเนื้อล้วนๆ
Amarin Tiwi.